ส่วนเหตุการณ์นี้ที่ชลบุรีตำรวจกำลังตรวจสอบและขยายผลนะคะว่าเกี่ยวข้องกับขบวนการสแกมเมอร์หรือว่า call center หรือเปล่า เจอชายรายหนึ่งค่ะ เป็นชายชาวต่างชาติ ร่วงลงมากระแทกพื้น จากบริเวณน่าจะชั้น 6 ของอาคาร แต่ยังไม่แน่ชัดนะคะ เจอเพียงแค่หน้าต่างตรงนั้นมันเปิดอยู่ ตรงกับตำแหน่งที่ตัวผู้เสียชีวิตร่วงลงมา จุดที่เจออยู่ในอำเภอเมืองพัทยาขออภัยค่ะ ที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี ได้รับแจ้งมีคนตกตึกเสียชีวิตภายในโรงแรมแห่งหนึ่งที่ย่านพัทยาเหนือ เป็นชายชาวจีนนะคะ อายุประมาณ 20 ปี นอนจมกองเลือดอยู่ มีรองเท้า ตกอยู่ด้วย1คู่ อยู่ในสภาพที่ศีรษะแตกจากการกระแทกอย่างแรงค่ะ ขณะเดียวกันตอนที่เจ้าหน้าที่ลงไปดูนะ ไม่มีพนักงานต้อนรับหรือว่าเจ้าหน้าที่มาให้ข้อมูลอะไรเลยค่ะ ก็เลยไม่สามารถยืนยันในตอนนั้นได้ว่าเขาตกลงมาจากชั้นไหน ขนาดป้ายโรงแรมก็มีการเอาผ้ามาคลุมไว้เอาไว้นะคะ แต่ทีนี้พบว่าตรงระเบียงชั้น 6 มันมีประตูหน้าต่างเปิดอ้าออกอยู่พอดีตำแหน่งตรงกันกับที่ผู้เสียชีวิตร่วงลงมากระแทกพื้น
อืม
ทางตำรวจก็เลยขึ้นไปตรวจสอบข้างบนตรงห้องนั้นนะคะ ที่ประตูมันเปิดออก ไม่มีใครอยู่ในห้องเลยแม้แต่คนเดียว แต่ว่าลักษณะในห้องมันแปลกตรงที่ว่ามันเหมือนมีการรื้อค้นทรัพย์สิน เก็บข้าวเก็บของออกไป หรือมีสายที่เอาไว้เชื่อมต่อพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์
อืม
แต่ตัวคอมถูกยกออกไปแล้ว เหลือแต่พวกสายแล้วก็โต๊ะว่างๆแล้วโทรศัพท์มือถืออยู่ภายในกล่องพลาสติกจำนวนหลายเครื่อง
โทรศัพท์ด้วย
ทั้งที่ภายในห้องไม่มีคนอื่นอยู่เลยนะคะ มันก็แปลกตรงที่ว่าถ้าตัวชายชาวจีนเขาอยู่ภายในห้องคนเดียว ทำไมโทรศัพท์มือถือถึงมีจำนวนมากขนาดนั้น แล้วก็เจอพาสปอร์ตระบุชื่อว่าหลิวซ่งอายุ 24 ปีสัญชาติจีน แต่ยังไม่ยืนยันนะคะว่าเจ้าของพาสปอร์ตเป็นบุคคลเดียวกันกับที่เสียชีวิตหรือเปล่า พอมันมีอะไรแปลกๆหลายอย่าง ตำรวจก็เลยไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในโรงแรมค่ะ จนกระทั่งพบว่าจริงๆห้องนี้ผู้เสียชีวิตเขาไม่ได้อยู่คนเดียว
อืม
มีกลุ่มเพื่อนน่าจะเป็นชาวต่างชาติเหมือนกันที่อยู่ด้วยมาก่อนค่ะ แต่ว่าเหมือนช่วงเวลาบ่าย 2:16 นาทีหลังเกิดเรื่อง เก็บข้าวเก็บของแล้วก็ขับรถคันนี้มา ขนของออกจากห้องออกจากโรงแรม เอามาไว้ในรถ แล้วก็ขับรถคันนี้ออกไปเลย ก็เลยยังไม่แน่ชัดนะคะว่าตัวชาวจีนที่ตกลงมากระแทกพื้น ตกลงมาเอง เสียชีวิตเอง หรือมีผู้อื่นทำให้เสียชีวิต เพราะคนที่อยู่ด้วยตอนแรกเก็บข้าวเก็บของออกไปแล้ว ตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างการติดตามตัวขบวนการนี้ เอามาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ และเบื้องต้นกำลังขยายผลต่อว่า กลุ่มคนที่เข้ามาเข้าพักอาศัยแล้วทำไมเหมือนมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จำนวนมาก
อืม อืมมันแปลก
เขาทำงานอะไรกันแน่
ใช่
มาด้วยวีซ่านักท่องเที่ยวแต่ทำไมดูแล้วมันมีเหมือนอุปกรณ์ต่อสายคอมพิวเตอร์ มีโทรศัพท์มือถือหลายเครื่องกำลังตรวจสอบขยายผลนะคะว่าเป็นแก๊งสแกมเมอร์หรือขบวนการ call center ที่มาเปิดห้องพักที่โรงแรมที่พัทยาใช้เป็นฐานปฏิบัติการหรือเปล่า
มันก็ต้องมองไปในแนวทางนั้นเพราะจะบอกว่าเป็นเกมเมอร์ถ้าคุณเป็นเกมเมอร์คุณก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์สิแต่เป็น
หรือไม่มีเหตุจำเป็นต้องหนีด้วยนะคะใช่ไหม
ใช่เพราะว่าได้รับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตตกตึกเนี่ยตอนบ่าย 3กว่าๆแต่คุณขนของออกไปก่อนนะ
จริงๆเพื่อนที่อยู่ด้วยกันควรจะต้องรีบแจ้งเหตุไปยังตำรวจซะด้วยซ้ำ
แจ้งตำรวจใช่เป็นเรื่องแปลกจริงๆ